ตะลุยกินตลาดห้วยขวางอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าตามผู้สมัครสสนะครับ กินปลาส้มไหม
ปลาสด มีปลาแดงไหมครับ
แต่ว่าสสเขตอื่นนะครับเขาส่งมาแค่ร้านเดียวใช่ไหมแต่ว่าผู้สมัครสสเขตเนี้ยมาเหนือนะครับพาตะลุยกินเลยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าผู้สมัครสสจะกินสู้หัวหน้าพรรคได้ไหมขอเชิญผู้สมัครสสครับมาครับ
อนุญาตนะครับสวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ แนะนำตัวเลยครับ
ครับผมแมนศาสวัสดิ์วีระมงคลกุลนะครับ เป็นผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครนะครับ เขตหกพญาไทดินแดงนะครับ ก็วันนี้เราอยู่กันที่สี่แยกห้วยขวางนะครับผม ด้านหลังเนี่ยจะเป็น landmark spot เลยของบริเวณนี้นะครับ ก็คือศาลพระพิฆเนศนะครับผม ก็จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติก็รวมถึงคนไทยมาไหว้กราบไหว้กันครับ
ปกติคุณแมนเป็นคนมูป่ะครับ
ไม่ค่อยครับ ไม่ค่อยเลยครับผม
ไม่ค่อยแต่ว่าช่วงนี้ใกล้เลือกตั้งแล้วเดี๋ยวเราไปขอพรให้ชนะในการเลือกตั้งกันดีกว่าไปครับ
ไม่ค่อยครับ ครับผมครับ
ไปครับ ผมไม่รู้เลยว่าต้องทำไงปกติขึ้นศาลบ่อยอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
<laughs> คนละศาลกันนะครับพี่ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องไหว้ยังไง ผมเข้าใจว่าธูปเนี่ยจะเป็นตามสีนะครับ ผมเกิดวันเสาร์
อ๋อ
อ่า
อันนี้ของผมวันศุกร์ก็จะเป็นสี
อ๋อมันถูกสีฟ้า
สีฟ้า
ครับวันนี้เราก็อยู่กันที่ร้านข้าวขาหมูศิริชัยนะครับ ก็เป็นร้านขึ้นชื่อเลยครับในย่านห้วยขวางของเรานะครับ
แล้วปกติเมนูประจำที่คุณแมนชอบกินคือเมนูอะไรครับ
ร้านชื่อข้าวขาหมูใช่ไหมแต่ผมไม่ได้สั่งข้าวขาหมู <laughs> ปกติมากินเป็นหมูแดงหมูกรอบครับโอเค
มาลงมือกินกันเลยเนี่ย
ได้ครับผม
มาดูกันว่าคุณแมนจะทำได้ดีเหมือนหัวหน้าหนิมไหม
ต้องบอกเลยเมื่อกี้ทางพี่ถามว่าตัวเล็กกว่าที่คิดจริงๆเมื่อก่อนเล่นเล่นฟิตเนสเล่นกล้ามเนี่ยแหละครับผมแล้วก็ตั้งแต่มาลงพื้นที่หาเสียงเนี่ยน้ำหนักลงไปสี่โลแล้วก็ไม่ได้เล่น weight เลย
หนักไปทาง cardio อย่างเดียวเดินหาเสียง
ใช่ก็คือ fasting ทุกวันนี้คือยี่สิบสี่ครับ
อ๋อไม่มีเวลากินข้าวด้วย
กินข้าวมื้อเดียวต่อวันนะครับอันนี้ก็มื้อแรกเหมือนกัน
อันนี้คุณคุณแมนอายุน้อยที่สุดในผู้สมัครสสเลยไหมครับ
ใช่ครับยี่สิบหกครับเอ่อ
ยี่สิบหกคือน้อยที่สุดเลย
น่าจะมีคนที่ยี่สิบห้าอยู่นะครับแต่เป็นต่างจังหวัดครับสสต่างจังหวัดครับ
อ๋อ ถ้าในกรุงเทพที่แบบ
ในกรุงเทพจะเด็กที่สุดครับ
เขตใหญ่ๆก็น่าจะเด็กมากนะอันนี้เขาต้องเรียกว่าเป็นตัวแทนของเด็ก Gen Z ได้เลย
Gen Z
อ่าใช่
เออตอนตอนนี้เหมือนเขามีแคมเปญที่อยากให้แบบ
อืม
เด็ก Gen Z กล้าแสดงความคิดเห็นทางการเมืองมากขึ้นเชียร์พรรคไหนออกมาพรรคนั้นเลย
ครับ ใช่เราก็เป็นเด็ก Gen Z คนหนึ่งครับ
อืม
ร้านนี้เราถูกใจเด็กเจนฟรีต้องพูดว่าอะไร
เลิศ
เลิศ
<laughs> แต่อาจจะอาจอาจจะอัปเดตไปนิดนึง <laughs> ไม่รู้ตอนนี้อัปเดตยัง
อร่อยมากอย่างเชยแย่นะ
ไม่ได้นะไม่ได้
ต้องกินเสร็จปุ๊บเลิศ
แล้วก็
คนหนึ่งเรื่องการเมือง
ตอนนั้นเราได้ไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนไปเรียนอยู่ที่อเมริกาปีนึงแต่ว่าเราไม่ได้ไป แอล เอ นิวยอร์กอะไรอย่างงี้เนาะเราไปอยู่อินเดียนาค่อนข้างชนบทนิดนึงครับไปอยู่ในรัฐที่แบบมีแต่ทุ่งข้าวโพดก็ไปเห็นอะไรหลายๆอย่างว่าเฮ้ยทำไมชนบทที่อเมริกามันแบบเจริญรุ่งเรืองจังอะไรเงี้ยแบบการระบบการศึกษาทำไมมันดีจังอะไรเงี้ยแม้ว่าแบบเขาจะอยู่แบบอยู่ชนบทมากอะไรเงี้ยมาเฮ้ยทำไมมันเริ่มเริ่มเริ่มการเปรียบเทียบขึ้นใช่ครับประมาณนี้เราก็เอ้ยเราก็ได้เริ่มไปทำงานสังคมเพื่อสังคมตอนช่วงปีสองปีสามเนาะ
ครับ
แล้วเราก็เริ่มสนใจเรื่องการบ้านการเมืองเพราะว่าธรรมศาสตร์ครับธรรมศาสตร์และการเมืองเนาะ
ตลาดนี้ครับข้าวขาหมูศิริชัยร้านแรกนะครับอร่อยมากเดี๋ยวเราพักให้คุณแมนกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูกันต่อว่าร้านต่อไปเป็นร้านอะไรไปครับ
ได้ครับตามไปดูครับ
ข้าวเราต้องขั้นหวานนะครับร้านที่สองที่คุณแมนพามาคือร้าน
วันนี้เราอยู่กันที่ร้านละเลงเนยนะครับผมก็อยู่ตรงข้ามร้านขาหมูศิริชัยนี่เลยครับผมเรามากินของคาวเราก็ต้องมีของหวานใช่ไหมครับพี่
ครับผมกินกินโม้ทั่วไปหมดอะครับผม
ไปลองดูกันนะครับ
ลองดู
ใช่ครับ
เฮ้ยอร่อยไหม
หอมเนย
ไม่หวานเกินไปนะออกเค็มๆนัวๆ
อันนี้เรียกว่าขนมของเด็กเจนซีป่ะ
ว่าใช่นะพี่
เพราะตอนยุคที่พวกพี่เรียนเรียนอยู่อะไม่มีนะต้องตอนพี่เรียนจบไปนานๆแล้วถึงจะเริ่มมีพวกขนมแบบเนี้ย
ขนมเด็กอ้วนนะครับ
คือคืออันไหนนะไม่รู้จักตอนนี้เราตีเจนซีไปหมดเลย
เป็นซีหมดเลย
ไปเที่ยวเขาเที่ยวดอยพี่ลงรูปกับดอกไม้มองไปคนแบบเจนวายมากคอมเมนต์มา
อ๋อ
แวะกินของหวานแล้วยังไปต่อและร้านสุดท้ายที่คุณแมนพามานี่คือร้านอะไรครับสั่งมาเยอะมากอะน่ากินมาก
ครับก็วันนี้เราอยู่กันที่ร้านโคตรยำนะครับจะอยู่บริเวณใกล้ๆกับตัวศาลพระพิฆเนศนะครับเดินเลยมานิดหนึ่งก็จะเจอแล้วครับผม
อืมเมนูเด็ดคืออะไรครับวันนี้
ก็ผมชอบที่สุดน่าจะเป็นยำแซลมอนครับผม
อ่า
ใช่ครับ
คำว่าเราผมจ้วงก่อนเลยแล้วกัน
ครับผม
โอ้แซลมอนก็ชิ้นใหญ่จริงไง
ไม่น่ากิน
นี่ปกติกินวันละกี่มื้อกันเนี่ยครับผม
ถ้าไม่ถ่ายก็กินน้อยครับกินวันละมื้ออะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้ออกมาถ่ายทั้งทีมีเจ้าถิ่นพาทัวร์ทั้งทีต้องจัดหนักซะหน่อย
อืมยอดครับสุดยอด
แมนเคยมีดราม่าที่ว่าถอดเสื้อแล้วมีรอยสักด้านหลัง
ครับผม อืม
อ่าอันนั้นคุณแมนเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
จริงๆจริงๆดราม่าเนี่ยมันเริ่มจากที่ว่าหนึ่งคือทำไมต้องถอดเสื้อสองคือจะไปช่วยเขาดับไฟทำไมอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆต้องเรียนก่อนว่าตอนแรกอ่ะตอนที่ไฟมันเริ่มเลยครับผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เพราะว่าผมมาไปสัมภาษณ์อยู่ที่สื่อสื่อหนึ่งอยู่เนาะ
อ่าครับ
แล้วเราก็สัมพอสัมภาษณ์เสร็จเราก็ได้รับรายงานจากทีมงานมาว่าเฮ้ยมีไฟไหม้นะอยู่ในเขตเราเราก็ต้องรีบตรงไปพื้นที่ใช่ไหมพี่พอเราไปถึงเสร็จปุ๊บไฟมันก็ดับแล้วเจ้าหน้าที่กู้ภัยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยกลับไปหมดแล้วอันนี้สำคัญมากๆเพราะว่าถ้าเขายังอยู่
ครับ
ผมจะไม่ขึ้นขึ้นไปยุ่งวุ่นวายกับสถานที่เกิดเหตุเลยนะครับ
ครับ
อ่าครับ
ผู้สมัครท่านอื่นจริงๆก็มาด้วยแต่เขากลับกันไปหมดแล้วเนื่องจากไฟมันดับเนาะ
อืม
อ่าครับ
ทีนี้ไปถึงได้ประมาณห้านาที
ครับ
อ่า
ไฟมันปะทุขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่งเจ้าของตึกเขาก็เหมือนแบบกังวลอะว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวมันจะลุกอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยทำยังไงดีทำยังไงดีคุณแมนคุณแมนคุณแมนเดี๋ยวช่วยวิทน้ำป้าขึ้นไปหน่อยได้ไหมเราก็เห็นใจชาวบ้านเนาะว่าแบบเออเดี๋ยวถ้าไฟมันติดขึ้นมาอีกมันก็จะเสียหายขึ้นไปอีก
อืม ครับ อ่า ครับ
ผมก็เลยช่วยชาวบ้านเนี่ยวิทน้ำขึ้นไปข้างบนทีนี้มาต่อถามว่าทำไมถึงต้องถอดเสื้อ
ครับ
เพราะว่าด้วยความที่อย่างที่ผมเรียนไปเมื่อกี้บอกว่าไปสัมภาษณ์เนาะเราก็ใส่เสื้อเชิ้ตขาวไปเราก็ใส่สูทไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่าครับ อ่าครับ
เราก็เลยแล้วชาวบ้านตอนที่อยู่ข้างบนนะครับเขาก็บอกว่ากลัวเสื้อมันเลอะเสื้อมันเสื้อขาวผมก็เลยถอดเสื้อ
ครับ
จริงๆไม่ใช่แค่ผมที่ถอดคนอื่นในห้องก็ถอดเหมือนกันแต่แค่กล้องอ่ะมันแพนมาที่ตัวผม
อืม อ่าครับ
อ่าครับ
ประมาณนี้ก็เลยก็เลยเป็นไปตามภาพครับ
เราก็แพนมาเจอรอยสักที่หลัง
ใช่ใช่ครับใช่
เป็นเป็นเป็นรอยสักอะไรนะครับ
เป็นรอยสักตาชั่งครับด้วยความที่เราเป็นนักกฎหมายเนาะเราเป็นทนายความเราก็เป็นรอยสักเดียวนะครับในในในร่างกายผมเนาะแล้วเราก็เราก็รู้สึกว่าคติประจำใจชีวิตประจำวันเราอะไรเงี้ยมันเป็นอาชีพเรา
มันเป็นสัญลักษณ์ของ มันเป็นความสัญลักษณ์ของความ
อ่าครับ
ความยุติธรรมใช่
แบบยุติธรรมแล้วทำไมถ้าเกิดแบบรักความยุติธรรมขนาดทำไมไม่สักลงหน้าผากเลยครับ
โอ้โห
ผมล้อเล่น <laughs> ได้ได้เห็นอาจารย์แซวแซว
เดี๋ยวเดี๋ยวอาม่าผมจะด่า
แซวแซว
ครับก็เป็นร่มผ้าในร่มผ้าครับ
เออในร่มผ้าดีกว่านะ
ครับผมใช่ครับ
ฮะ
มันอยู่ในร่มผ้ามันก็ไม่มีอะไรไม่มีผลต่ออาชีพ
ใช่ใช่ก็แต่ว่าทุกคนก็ได้เห็นแล้วครับ <laughs> ก่อนหน้านี้ไม่ค่อยมีใครเห็นเลย
แล้วตัวเองเคยเห็นไหมครับสักอยู่ด้านหลัง
ก็เราก็ส่องกระจกครับเท่าที่ทำได้แต่ก็มีแผนอยากได้อีกดักอีกอันหนึ่งอยู่นะครับผมตรงนี้
อ๋อตรงตรงไหล่แถวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ครับผมยังคิดลายไม่ออกเลยตอนนี้แล้วเป็นไงบ้างครับวันนี้ย่านห้วยขวางเราคนเยอะไหม
คนเยอะมากนะครับจริงๆผมว่า
อืม
หลายๆอย่างเลยนะของแถวนี้มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของคนไทยได้นะ
ใช่ใช่
อืม
อย่างเช่นศาลพระพิฆเนศอย่างเงี้ยต่างชาติใครมาก็ต้องมามู
ใช่
ใช่
บางคนบินมาเพื่อมูที่พระพิฆเนศอันนี้เลยถ้าเราทำให้ความเชื่อเนี้ยไปได้ทั่วโลก
อืม
ใช่
อืม
แล้วก็ร้านอาหารต่างๆตรงเนี้ยเป็นร้านที่นักท่องเที่ยวนั่งนั่งกันเยอะมากทั้งไทยทั้งต่างชาติ
โอ้ยโทษ อ่า
อันเนี้ยถ้าเรา present ออกไปดีๆว่าร้านอาหารของเราอร่อย
อืม
อ่ะก็เป็นจุดที่ กระตุ้นการท่องเที่ยวได้ให้ให้เศรษฐกิจดีขึ้นมีรายได้มากขึ้นนะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับใช่
อืม วันก่อนอ่ะ ผมเห็นคลิปที่เป็นไวรัลอยู่นะฮะคือคุณแมนอ่ะ
ครับ
เข้าไปหาเสียงในร้านตัดผมแล้วโดนไล่ อันนั้นมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับ
อ๋อเวลาเราหาเสียงเนาะมันก็เป็นเป็นเรื่องปกติแหละโอเคมันมีคนชอบแหละ
ครับ
มันก็ต้องมีคนไม่ชอบด้วยเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะเตรียมตัวเตรียมใจมาระดับหนึ่งแล้วครับว่าเราจะต้องเจอกับอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็ก็เรามาหาเสียงเราก็ทำหน้าที่ของเขาเนาะทำหน้าที่ของเราทีนี้เขาจะชอบไม่ชอบเนี่ยมันก็มันก็เป็นสิทธิ์ของเขา
อ่า แล้วมีผลต่อแบบสภาพจิตใจเยอะไหมฮะ ตอนที่ไปเหมือนกับโดนไล่ออกมาอะไรเงี้ยเจอ
คือถามถามว่ารู้สึกแรกๆเนี่ยรู้สึกนิดนึงหลังๆเราเริ่มชินแล้วแต่ว่าถามว่ารู้สึกไหมก็ก็ก็รู้สึกนะครับผมเราก็รู้สึกไม่ได้จำเป็นว่าเขาจะต้องมาเลือกเราแต่บางทีเขาอาจจะอยากอยากให้เปิดรับหน่อยว่าเฮ้ยทางพรรคเรามีนโยบายอย่างนี้อย่างนี้ถ้าเรารับฟังกันได้หน่อยก็ก็ก็จะดีมาก
ไม่เราต้องอันนี้จริงๆนะไม่ว่าคุณจะไม่ว่าคุณจะชอบพรรคไหนไม่ชอบพรรคไหนหรือเลือกพรรคไหนนะอยากให้ลองฟังของทุกพรรคว่าเขาเอานโยบายอะไรมานำเสนอเพราะว่ามันเป็นประโยชน์กับตัวคุณเอง
ครับ
อืม
ใช่ใช่คืออย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งตัดสินใจว่าเฮ้ยสีนู้นออกไปเลยอะไรเงี้ยลองฟังนโยบายเขาก่อนนโยบายเขาอาจจะตอบโจทย์กับปัญหาที่คุณเจออยู่จริงๆก็ได้
อืม ใช่ครับการที่เมืองไทยเราอ่ะมันมีพรรคการเมืองหลายๆพรรคการเมืองอ่ะผมว่ามันดีนะกับประชาชนลองเปรียบเทียบกับอเมริกาเนาะเป็น bipartisan เป็นการเมืองสองขั้ว
ครับ อืม อืม
แล้วคนที่อยู่ตรงกลางคนที่อาจจะไม่ชอบนโยบายการ control อาจจะชอบนโยบาย abortion อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ที่เขาอาจจะมีความ mix กันในหลายๆแบบอ่ะเขาก็สุดท้ายเขาต้องเลือกว่า
อืม
this or that อ่ะซ้ายหรือขวา
อ่า
ผมไม่ชอบเลยอย่างนั้นแล้วผมรู้สึกว่าการเมืองไทยอ่ะมันเป็นสเปกตรัมเนาะ
อืม
เออมันมีพรรคที่อาจจะไม่ radical อาจจะไม่ซ้ายสุดอาจจะไม่ขวาสุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราอาจจะเลือกได้จากหลายๆมุมอะอะไรอย่างเงี้ยพี่
อันนี้ผมขอถามอีกอย่างหนึ่งผมเห็นนโยบายของเพื่อไทยแต่ละอันออกมานี่คือโหดๆดีๆทั้งทั้งนั้นเลยทีมนโยบายของเพื่อไทยข้างในเป็นยังไงมีทั้งคนรุ่นใหม่รุ่นเก่าหรือว่าส่วนใหญ่จะเป็นผู้ใหญ่
ครับ ครับ โอ้ เป็น mix กันระหว่างสองคนคนหลายๆกลุ่มเลยครับ
คือการปนกันระหว่างคนรุ่นเก่าคนรุ่นใหม่มันดีตรงนี้
อ่า
คือมันจะมีคนคอยคนที่มีประสบการณ์คอยเบรกอะไรบางอย่างที่คนรุ่นใหม่คิดว่าแบบเฮ้ยมันจะดีอะไรเงี้ยอืม
ใช่ ใช่ ใช่
กินปลาส้มไหมฮะ
ก็ <laughs> ได้ครับ ปลาส้ม มีปลาแดงไหมครับ
นี่ไข่แดงไข่แดงกินไข่แดงอยู่
มันก็ออกสีส้มๆเลย
ก็ประมาณนี้นะครับสามร้านเด็ดของคุณแมนย่านห้วยขวางนะ ผมบอกเลยว่าเด็ดทุกร้านทั้งข้าวทั้งหวานเลยนะครับ
ก็ถ้าผู้สมัครสสเขตไหนครับลงพื้นที่แล้วเจอร้านเด็ดนะครับอยากพาผมไปกินนะครับทักเข้ามาได้นะครับแล้วก็ขอให้คุณแมนฝากตัวไว้หน่อยครับ
ได้ครับผมก็ผมแมนสหัสวัฒน์นะครับเป็นผู้สมัครคนรุ่นใหม่จากพรรคเพื่อไทยนะครับผมอยากให้ประชาชนนะครับคุณผู้ชมทุกคนนะครับออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะครับทุกสิทธิ์มีค่าเสมอนะครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมเบอร์สี่นะครับผม เขตพญาไทดินแดงครับ ฝากพรรคเพื่อไทยด้วยนะครับพรรคเบอร์เก้านะครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับครับ ขอบคุณนะครับ เลิศ